ครับ สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมทำเครื่องมือสองเครื่องนี้นะครับ ผมได้มาเครื่องของเจ้าพายุ แต่เป็นยี่ห้อของสามยอดนะครับ อันนี้มอเตอร์ผมรอแต่งก่อน ผมได้มาตัวนี้ ผม ปกติ เป็นแกลบหยาบนะครับ นั่นคือพัดลมบดแกลบ ผมเอามาใส่ชุดพัดลมบดแกลบให้เลย สีตั้งแต่ครั้งแรกมันจะบดออกมาด้วย ครับ แล้วแกนสี อึ๊บ แกนสีตัวนี้เป็นตัวเก่า ผมใส่ของแซม3เข้าไปนะครับ ระบบหน้าแปลนผมก็เปลี่ยนใหม่ ครับ ใส่ของแซม3เข้าไปทั้งระบบ นะครับ ปึ๊บเหลือแต่งมอเตอร์แล้วผมก็จะทำการ test เครื่องนี้ ทุกอย่างใหม่หมดแล้วนะครับ เก่าแค่สีแค่นั้นนะครับ แล้วผมก็จะ เอามาขายมือสอง มือสองแต่ว่าทุกอย่างข้างในใหม่หมด มอเตอร์ผมแต่งให้ด้วย เครื่องนี้ผมจบที่ราคา 11,500 บาทนะครับรวมส่ง เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0951697772 นะครับ สีตั้งแต่รอบแรกมันจะบดออกมาด้วยนะครับเครื่องเจ้าพายุหรือว่า ลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้เครื่องนี้แต่อยากได้ชุดร่อนข้างบนด้วย นะครับ ก็เพิ่มไปอีก 3,500 บาทนะครับผมติดให้ได้ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับสวัสดีครับ